และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม 2v8 ด้วยไม่น่านะผมว่าน่าอย่างน้อยผมต้องเล่นสักครึ่งหนึ่งอะ อย่างต่ำแย่ๆก็ต้องเล่นครึ่งหนึ่งอะ ผมว่าอย่างแย่ๆต้องเล่นสักครึ่งหนึ่งอะผมออนตั้งผมเล่นตั้งชั่วโมงบินตั้ง11,000นะ หลงทางยังหาเจอแต่หลงเธอจะเหลืออะไรนี่ ผมต้องเปลี่ยน perk แล้ว perk บนไม่ได้ใช้ไปสัตว์ ตัวนี้ปั่นไปเยอะสุด กดตีไม่ออกมึงปาขวานไป ครับ แล้วเราไม่เราโดนเนิร์ไหมโดนครับ ตกขวานก็โดนมีด ถูกใจไหมตัวใหม่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่มันโดน nerf จากเซิร์ฟ test อ่ะ เฮ้ยไม้บ้านฟ้าเลยนะเว้ยสัตว์
There is no escape.
ว่างเหรอจ๊ะ
Your struggle will end soon.
มาช่วยเพื่อนนี้ก่อน ว่างเหรอเดี๋ยวก่อนผมจัดให้ เอาไอ้นี่ก่อน ไอ้แว่นน่าจะอยู่เครื่องเดิมครับ
Farewell.
เทรดเฟดเหรอ ตัวไหนมันเทรดไปวะ โอ้ไอ้เหี้ยไม่ต้องปรับหรอกไอ้เหี้ย กันซ้ำกันเฝ้าเนี่ยเย็ดแม่มาโดน trade phase ก็ชิบหายกันหมดแล้วเนี่ย killer อ่ะผมถามจริงเหอะทุกคน ใช่ trade phase แน่ๆครับเพราะว่าผมแขวนคนนี้ไปสองเมื่อกี้ครั้งที่3แล้วครับ เฮ้ย มาดิเพื่อน โอ้โหไอ้เฮียลูกโป่ง
Yes. Up you go. Yeah.
โดน nerf ปะคะทำไมตอนเซิร์ฟ test ดูเก่งกว่านี้ไม่ครับอันนี้มันมี trade phase นะบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเกมไหนที่เจอ perk trade phase มันเล่นยาก มันมี perk ที่เรียกว่า trade phase นะครับลิลลี่คือมันแขวนแล้วไม่ตายอ่ะ get ไหม เออ พี่เล่นโคตรเก่งเลยพี่เกมเลยอ่ะโคตรสุด มันเหนื่อยนะเว้ยเหี้ยเจอแบบเนี้ยมัน perk มันไอ้เหี้ยคือ perk เนี้ยแม่งคือถ้ามึงจะปรับระบบการซ้ำมานะ perk นี้ต้องเอาออกเว้ยกูว่า perk นี้น่ารำคาญเหมือไอ้ระบบการซ้ำนี่แม่งอาจจะไม่น่ารำคาญเท่า perk นี้ก็ได้นะเว้ยเนี่ยมึงดูดิกูเจอเนี่ยมึงแม่งเจอ2เกมอะเจอใส่มาตลอดเนี่ยตี้4เนี่ยโดนรัวๆกูบอกเลย เนี่ย 8,000 ชั่วโมง มึงดูตึงๆเนี่ย7ในที่นี้น่าจะ ID ใหม่ เนี่ยมึงดู 8,000 ชั่วโมง 3,800 ชั่วโมง 10,000 ชั่วโมงเนี่ยมึงดูตี้แข่งเนี่ยตัวแข่งเลยเนี่ยนี่ตัวแข่งแน่นอนกูดูรู้เลยนี่รูปแบบนี้ตัวแข่งชัวร์ 100% แน่นอนโปรไฟล์ขาวดำเนี่ย 7,500 เนี่ยตัวแข่งจากจีนอะไรเนี่ย ตัวแข่งแน่นอนอ่ะกู 100% เลยเนี่ยตัวแข่งแน่นอนเลยจากจีนเนี่ย มึงดู เนี่ยมึงดูเนี่ยไชน่า 1v1 ขับอะไรเนี่ยนี่กูตอบไปแล้วไม่เลยไม่รู้ทีมไหนกูตอบไปแล้วตอบไปแล้ว ไม่รู้ทีมไหนรู้กูตบแล้วแค่นั้น โอ้โหมึงดูดิเฮียมันเจอมึงแบบมี2คนประจำมึงรู้ไหมทำไมมันต้องมี2คนอย่างต่ำต้องมี2คนนะรู้ไหมทำไมเพราะว่าถ้าไอตัวนี้โดนอ่ะไอตัวนี้ trade ได้ถ้าไอตัวนี้โดนอ่ะไอตัวนี้เป็นคน trade ได้ get ปะแต่ถ้าเกิดมึงไปไล่2ตัวนี้เมื่อไหร่นะชิบหายอ่ะกูบอกเลยมึงโดนมัน trade 2คนเลย